สวัสดีครับมากับโนเกีย Channel แล้วครับแกงผำครับมื้อนี้แม่บ้านแกงกับตำบักหุ่งครับตำซั่วแซ่บๆนัวๆแกงผำครับโอ้ยฝูงบินตำ มาเติมมากแกงผำนี่เอาไปเถอะ ตำบักหุ่งแม่บ้านครับ ตำบักหุ่งที่แบบว่า ตำตะดนแล้วก็เครื่องกับค่ายครับโอ้คักแล้วนะแม่บ้านผม
เย้ทำอาหารมาม่าเองได้แล้ว
กินไหมมะลิ
ไม่ พ่ออย่าเรียกหนูว่ากิน
จะเรียกว่าอะไรไม่เรียกว่ากิน
พ่อหนูไม่กินหรอกอันนั้นน่ะมันเผ็ด
อืม
อ้าวไข่แพ้
แล้ว
โดดตายได้
โอ้ยฝูงบินตำ หวานบอกว่าหวาน ชาเย็นครับนี่เย็นหวาน ก็ขออภัยนะครับ นั่นอยู่ข้างทางนะเสียงรถหลาย เสียงรถดัง
เย้มามา เอาคนแม่หนูกินคนเดียวไม่ได้
เออเดี๋ยวแม่เอาไปให้
เอาไว้เช็ดพื้น
มาวันนี้กินอะไร หนูจะกินอะไร
กินมาม่าสิ
โอเคโอเค
พี่พ่อแมงวัน มากินของพัตเตอร์แล้วพัตเตอร์รีบๆกิน
อ่ะของหนูนะ
แมงวันจะมาชุดน้ำของพัตเตอร์แล้ว <laughs> เหมือนหมาน้ำเลยอ่ะพ่อ
ไปนั่งที่แล้วหนูนะ
ค่ะ คุณแม่เอาน้ำด้วย ไป ไม่ใส่ผักนะ แม่ไม่เห็นหนูเลยคุณแม่มันไม่
เดี๋ยวไป เห็นมันระบาตัว
ไม่เห็นหรอ
เห็นมันระบา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
ยัง
กูจัง ก็ต้องขยับไปนิดนึง
พ่อปวดท้องอยู่พ่อจะกินตำบักหุ่งทำไม
ของมากเนาะ
เหรอมันหวานใช่ไหม
ของมาก ได้ อร่อย
ตะไคร้เยอะมากเลย
ตะไคร้เหรอ
อันนี้ก็อร่อย
หนูก็ตักกินเนื้อกับผำนั่นแหละ
พ่ออันนี้ก็อร่อยอ่ะ
ใช่ อร่อยมากเลย
หนูชอบกินมากเลยเนี่ยเพราะว่ามันอร่อย
เหรอ
แม่มันหก
อะไรหก
มาม่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็จะทำหกสิลูก
เหรอ
เดี๋ยวพี่น้อง จังไหนก็แบบ <coughs> ไปเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัว เอาน้ำให้ไปเบิ่งว่ามันของบ่ วัวหนูชื่ออะไรนะ
ไม่รู้จัก
เอาลืมไปเหรอ
ใช่จำไม่ได้ ว่าชื่ออะไร
อยู่ห้องค่ำสัน <laughs> อยู่ห้องค่ำ
ก็อีหยัง ก็อีหยัง
หนู
อีของหอมอยู่ห้องค่ำ เสือ
กับหนูด้วย
กับวลี
ใช่
มีวลีตัวหนึ่ง
หนูก็เลยอยู่
ตำบักหุ่งในตำนานพี่น้องเอ้ย เกลือมาค่ายเด้ตำบักหุ่งเมียผม ให้ได้ศูนย์ตอนหลังไม่เด้อ มาแพงมาแพง <laughs> เบาเหรียญเบาเหรียญ มาแง่ขนาดครับลูกผมเห็นปะ ห่อนเงื้อฟาดออกนี่ไม่แง่กันกินเนี่ย คนน้อยๆเดี๋ยวผมยอม เดี๋ยวขอกล้องผมท่าน ใช่ไหม
แม่แล้วหนูออกจากไหน
เผ็ดพี่น้อง
เพราะว่าไม่ใส่พริกโอ้ใส่ดู
แต่กระแซบเนี่ย ตำมุงในตำนานเนาะเพิ่มข้าวปุ้นนิดจังหน่อย สิเบิดละ แนวมักเนี่ยตำฮุงเซกระปุ่นตำส่วนเนี่ย
แล้วหนูจะ
โอ้เสียงเอื้อม
เกือบเบิดนะ
อยากกินตำทะเลเนาะ ไปหาซื้อจ้องนี่ ไปหาซื้ออยู่เจ้ามือพี่น้องเอ้ย
หนูก็อยากกินเหมือนกัน
ซื้อปู
หนูอยากกินปูทะเลอ่ะ
ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึก โอ้โอเคโอเค
แล้วก็อยากกินกุ้งทะเลด้วย
ได้ได้
ก็เอาเตานะมาที่ทะเลแล้วก็ เผามันเลยเผามันแล้วก็กินเลยตัวใหญ่ๆนะ
โอ้อยู่น้ องสาลุงนั่นก็มีเดี๋ยวพอพาไปจับ
เหรอ หนูไม่ลงได้มันลึก หนูยังเด็กอยู่
ขอแถม <laughs> ให้ท้ายถืออ๋อ เมียขอใส่ผงชูรสหลายน้ำใส่เบิดซองเลย ผงชูรส กินไปหลายตอนละเบิ่งส่ง แซ่บคือเก่า เราเล่นนะพี่น้องเราเล่นเห็นกระยิบออกแล้วมันผิดพลาดทางเทคนิค วะอย่างยังไป บ๊ายบายพี่น้องก่อน ไป
จะกินต่อ
โอ้หนูกินต่อพ่อมา เอาเตอไปละไปเบิ่งกันนะ ผำเป็นจั่งใดเนาะ ล้างเจือๆได้พี่น้องจังเฮ็ดผำนะ ยะเด้ นี่ล้างต้องซื้อมาถุงมึงไงเหลือหน่อยเดียวล้างคักล้างแน่ แซ่บตัวเนี่ย
มันหมดแล้วเลยน้ำอ่ะ
เขาจะปั่นกันนะ
แม่น้ำเหี่ย
อะไรหนู
น้ำเหี่ย กินเสร็จเราจะไปจับกุ้งกับพ่อ
แซ่บครับ
<laughs> พ่ออยากกินเหรอ
มาดูเฉย
แล้วน้ำตาไหล มากินผักแหละ
กินจนบ่ได้ กินเบิด
วาลีกินมาม่าเบิร์ดถ้วยโอ้เก่งครับ เจนเลยกับฝากติดตามผลงานเลยพี่น้อง เป็นเพจน้องใหม่ครับเพจ โนนขี้เอียด Channel เพจของคนบางคน จังหวัดสกลนครดีขึ้นดีขึ้น <coughs> ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ติดตาม
สองถูก
มีช่องให้ช่อง YouTube ครับผม มีลิงก์แปะให้แล้ว ก็ไปติดตามกันได้หลายด้วยครับ
ถ้าหมดแล้วก็จะ
มื้อนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับกินบ่
บ๊ายบาย
แซ่บแห้ง อ๋อบ๊ายบายเลย บ๊ายบาย